นาทีก็บ่ขึ้นดอกว่าซั่นผู้หนึ่งว่า ผู้หนึ่งก็ว่าเหรียญหายภาพนิ่งก็ส่งไปแล้ว หรือแม่นสองคลิปนี่ล่ะ ถึงเครื่องจะบ่ดีกับ มาพบปะพี่น้องคือเก่า แต่ข้อยก็บ่ได้ตกใจ เพราะว่าในช่องที่เฮารับชมน่ะ วิดีโอ on demand น่ะยาย
มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ทำงานทำงาน ทำงานไม่ โสดโสดบทไม่มี มื้อนี้อาจจะใช้เวลาบ่โดนบ่นาน
1 นาที 2 นาทีมันสิผ่านบ่เจ้าว่าความหมายคือคลิปยาวนะเฮ็ดเป็นคลิปยาวเอาหงวกออกก่อนเหงื่อเต็มหน้าอยู่ได้เด้อสิได้เต้นฉลองอยู่ลงคลิปนั่นล่ะคือเลือด ดีเลือดแล้ว การขยันลงคลิป เอามือละ4-5คลิปเด้อเพิ่นบอก
งานหลวงบ่ก็บ่ให้ขาดงานรัฐก็บ่ให้เสีย ร้องเพลงรอ
เอาเป็นคลิปยาวเด้อซั่นเฮ็ดคลิปยาวไว้เพิ่นว่า อย่าลืมว่าซั่นการไลฟ์สดกะผู้ลางคนก็ได้เป็น
เสียงก็บ่ให้เอาเข้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอัครวัฒน์สวัสดีค่ะ <laughs> ดีใจที่ท่านมา <laughs> เหมือนเดิม
เคี่ยวไปเคี่ยวไปแบบว่ามันมีไอจักหน่อยก็บ่ฮู้ว่าสมุนไพรตัวนี้มันสิบอกว่าจั่งซี้สร้างคอนเทนต์ให้มันปังสร้างคอนเทนต์ให้มันได้จัก4 5 4จัก2 นาที3 นาที
กระแสเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้เต็ม3 เดือนมื้อวานนี่มื้อนี้เริ่มแล้วได้เดือนที่4แล้วได้มื้อนี้วันที่24อันนี้เขาได้90วันแล้ว <laughs> สิได้ไรหาเพิ่นบอกว่าให้สร้างคลิปยาวส่งคลิป
ดีซ้ำใดเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แนวแววตาอันหนึ่งคู่เอาจักสามเศร้านี่ก็ได้ดอกเนาะแม่เนาะ เอา 3 มื้อ <laughs> ต้องสิจุบหนีแม่
เรื่องติดกระแสนำเพิ่นอยู่ เลยแชร์ไว้ เฮ็ดไปหั่นล่ะ กะบ่ฮู้
เพิ่นเอาสมุดเขียวไปเดินเรื่องเกษตร หารูปภาพติด ขอบคุณค่ะ ยังมาหาชาร์จแบตก่อน น้องอิงอิงไปไหน น้องอ้อม
เรื่องติดกระแสนำเพิ่นอยู่ เลยแชร์ไว้ เฮ็ดไปหั่นล่ะ กะบ่ฮู้ อยากให้ไปเสียหญ้าหน้าบ้านซอย คุณหนูทิพย์พรรษาชัยกาฬสินธุ์กำลังชม คุณแม่ผ่อง วนเวียนอยู่นี่ล่ะ ห้ามปิ้งปูปิ้งปลา ห้ามปิ้งเนื้อ แต่ผู้กินลาบงัวแดงๆ ผัดมีเนาะ
โอ้ย ข่อยละเงิดเสียงเข้ามาเด้บาด
แต่ว่าข่อยไปเช็คยอดเบิ่งนาทีแล้ว <laughs> เพิ่นบอกว่าอย่าตกใจเด้อว่าซั่น การทำงาน 60 วันตัดออกไปแล้วว่าซั่น เพิ่นว่า เอาหมวกออกก่อน เหงื่อเต็มหน้าอยู่ได้เด้อ สิได้เต้นฉลองอยู่
มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ทำงาน ทำงาน ทำงานไม่
เกือบบ่ได้ขึ้น แม่ยายลาวบอกให้ไปเสียหญ้าให้ลาว ข่อยว่าสิเฮ็ดเวียกไป บาดนี้แบตข่อยก็เบิด ก็เลยกลับมา ทิพย์พรรษาชัยกาฬสินธุ์ ยายมีไอ <laughs> เอ้ย thank you แล้วค่ะ ยาย หลานเอาต้มเส้นมากิน ถามว่าเอาถั่วงอกอีกบ่ว่าซั่น
ถ้าหากว่าผู้ใดมาชม รับชมย้อนหลังก็อย่าเพิ่งรำคาญเด้อจ้า เพราะว่าการเริ่มต้นรอเพื่อนนั่นกะ ปิดเครื่องจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ปิดเสียงจักหน่อย เสียงมันรบกวน ใบชะพลู ใบชะพลู ยาแก้ไอ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เคี่ยวไปเคี่ยวไปแบบว่ามันมีไอจักหน่อย ก็บ่ฮู้ว่าสมุนไพรตัวนี้มันสิ
ดีใจบักใหญ่เลยคุณอัครวัฒน์ <laughs> ยายกำลังสิบ่สำบาย ยายรู้ตัวดีว่า <coughs> กำลังสิเป็น สวัสดีออยน้อย ใครหนอออยน้อย สวัสดีจ้า คุณหนูจ้า แม่ค่อนข้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอัครวัฒน์ สวัสดีค่ะ <laughs> ดีใจที่ท่านมา <laughs> เหมือนเดิม แต่หยังนำเล่าดอกเฮ็ดซอยเล่าซื่อ เป็นเพื่อน ป๊าด หาฮอดโต๊ะมาไว้ให้ <laughs> หาฮอดซ้อนเพิ่มเด้อ ตะเกียบพร้อม ร้านก็ได้ คลิปได้แฮงดี บ่คลิปหนึ่งก็คลิปหนึ่งละปัง มีอยู่ตัวอย่างหั่น ลืมแชร์ไว้ ฟังแล้วก็ลืมแชร์ ผัดผ่านไป แต่ว่าเพื่อน
มันตรงเวลา 11 โมง เขาเจ้ามีคุณครูสอน มีคุณครูพาไป คุณครูพาเล่น ยายก็เลยไปนำคุณครู
เอาเป็นคลิปยาวเด้อ ซั่น เฮ็ดคลิปยาวไว้ เพิ่นว่า อย่าลืม ว่าซั่น การไลฟ์สดกะ ผู้ลางคนก็ได้เป็นไปรับชมจนว่าได้รางวัลถ้วยทอง <laughs> เด้งขึ้นมาบอกยายเลย ยายรับชมดี <laughs> บัดนี้เฮ็ดคลิปหนึ่งไว้อยู่มื้อเช้า วนเวียนอยู่นี่ล่ะ ห้ามปิ้งปูปิ้งปลา ห้ามปิ้งเนื้อ แต่ผู้กินลาบงัวแดงๆ ผัดมีเนาะ เอาหมวกออกก่อน เหงื่อเต็มหน้าอยู่ได้เด้อ สิได้เต้นฉลองอยู่
เส้น
เหรียญหายบ่แม่นน้อยๆ โอ้ เพิ่นได้ต้มเส้นมาฝาก ป๊าดทิโธ่
เบิ่งเป็นผู้เบิ่งเนาะ แต่ว่ามันเป็นชื่อน้องอ้อมขึ้นมา ใช่ มีอาการไอจักหน่อย
มีแม่ผ่อง มีน้องออย มีคุณอัครวัฒน์ที่เล่นนำกันเนาะ นี่ล่ะจ้า
รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อนบ่ทันแวะมา งานอัตโนมัติ การส่งงานยืนยันตัวตน รายงานตัว แบตเตอรี่ก็จะหมด โอ้ย มากมายผู้ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า ดีใจ ดีใจ เพื่อนบอกว่า
เอาหมวกออกก่อน เหงื่อเต็มหน้าอยู่ได้เด้อ สิได้เต้นฉลองอยู่ ในแววตา ตอนนี้แววตา 200 ล้านคู่ <laughs> เห็นแต่การ <coughs> กะยาถอกเนาะ ขอแต่ว่าเฮามีคอมเมนต์ขึ้นแม่นบ่ ทางพุ่นก็ซื้ออัน แม่ยายก็ซื้อขนมปุ่นไว้ทาพุ่น ไปเฮ็ดเวียกนำลาวก็บ่ได้หวังว่าสิ เอาหงวกออกก่อน เหงื่อเต็มหน้าอยู่ได้เด้อ สิได้เต้นฉลองอยู่
ยังก่อยตา ได้กินอยู่ เพิ่นคิดนำหมาเพิ่น
คลิปอันเนื้อหามันเป็นจั่งใด ยายก็บ่ฮู้จักปานใด บ่ทันเห็นคำเตือน การขยัน
โฆษณาเข้ามา ข้อยก็ปิดเสียงปั๊บโลด ปิดเสียง ปิดเสียง
หน้าจอแตกนะครับ ก็นำมาออกมาแลกไข่ไก่กันได้นะครับ
งานมาทำงานมื้อนี้
มันคันคอหยาบๆ อยู่เนี่ย <coughs> กินน้ำนี่ก็เนื้อ ขออนุญาต <laughs> เพิ่นบอกว่าการไลฟ์สด